ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติตอนที่2ภรรยาถังทั่วชะงักกึกแล้วส่ายหน้าไปมาคุณชายเข้าใจผิดแล้วไม่ใช่ภรรยาคุณผู้ชายคนนั้นเขาจู่ๆถังกัวก็หยุดไม่กล้าพูดต่อก่อนที่เขาจะมารับงานนี้ประธานอย่างเคยกำชับไว้ว่าต่อหน้าอย่างอันอวีคุณผู้ชายคนนั้นถือเป็นข้อห้ามสำคัญห้ามเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้นก่อนคุณผู้ชาย อย่างอันอวีจับจุดคำนี้ได้เขามองท่าทางลำบากใจของถังกัวในหัวตีกันวุ่นก่อนที่จะเข้าใจขึ้นมาทันทีเจ้าค่ะองค์ร่างเดิมน่าจะชอบผู้ชายสินะเฮ้ยอย่างอันอวีกุมขมับด้วยความกลุ้มใจแค่นี้ชีวิตก่อนหน้านี้ของเจ้าของร่างเดิมแย่มากพออยู่แล้วไม่คิดว่าจะ พยังชอบเพศเดียวกันอีกเห็นอย่างอันอวีก้มหน้าดูหงอยๆในใจของถังกัวก็เริ่มพันกันยุ่งคิดทบทวนแล้ว ก็ตัดสินใจว่าบอกอย่างอันอวีไปจะดีกว่าเพราะแบบนั้นเขาจึงเอา iPad ออกมาจากนั้นก็เปิดซีรีส์ที่กำลังโด่งดังในช่วงนี้แรงศรัทธาช่วงที่อยู่โรงพยาบาลคุณหมอให้อย่างอันอวีเล่นโทรศัพท์กับ iPad น้อยลงคิดไม่ถึงว่าอย่างอันอวีจะยอมเชื่อฟังแต่โดยดีไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเล่นเกมทั้งวันตรงกันข้ามกลับชอบอ่านหนังสือ และแน่นอนว่าไม่ได้เขาสนใจเรื่องโทรทัศน์เลย คุณชายลองดูเรื่องนี้สิครับซีรีส์พีเรียดฟอร์มยักษ์ย้ายแรงศรัทธาเป็นซีรีส์คุณธรรมที่หาได้ยากในช่วง 2-3 ปีมานี้หลังจากฉายแล้ว ก็มีผู้คนให้ความสนใจมากมายทั้งเรตติ้งและการบอกปากต่อปากกระจายไปทั่วซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้นำเสนอเรื่องความรักชายหญิงแต่จะเน้นไปที่ความเกลียดชังของประเทศและบุญคุณความแค้นของชนชาติดูแล้วชวนช้ำใจอย่างเห็นได้ชัดมีฉากการต่อสู้เล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดทั้งเรื่องมีฉากเข่นฆ่ากลางทะเลทรายแล้วยังมีการใช้กลอุบายในการต่อสู้เพื่อชื่อเสียงหรือแย่งชิงหัวใจของประชาชนระหว่างราชสำนักด้วย ยอมมีได้ก็ต้องมีเสียทุกตัวละครล้วนแต่มีจุดจบสุดท้ายที่กระตุ้นให้ผู้ชมเกิดความสำนึกเรื่องดำเนินมาใกล้ถึงบทสรุปแล้วตอนที่ฉายวันนี้เป็นศึกสุดท้ายของแม่ทัพลัวซินผู้เป็นนอพระเอกของเรื่องพอดีท้องฟ้าเป็นสีดำชวนหดหูธงที่เปื้อนไปด้วยเลือดสีสดถูกทิ้งวางอยู่ที่พื้นหมวกและดาบกระจัดกระจายไปทั่วบรรดานักรบค่อยๆล้มลงพร้อมๆกับเวลาที่ผ่านไปสนามรบกลายเป็นเหมือนหลุมฝังศพที่น่าเวทนาเสื้อคลุมสีแดงเพลิงของลัวซินอาบไปด้วยเลือดจนกลายเป็นสีแดงเข้มที่ไหล่ด้านขวามีธนูยาวหักครึ่งปักอยู่เขาหน้าซีดบาดแผลเต็มทั่ว ทั้งตัวทุกครั้งที่เหวี่ยงดาบรอยแผลก็จะปริแตกเลือดและเหงื่อไหลออกมาไม่หยุดทว่าความกระหายการต่อสู้ยังคงลุกโชนในแววตาชนะเขาต้องชนะการต่อสู้แบบลืมวันลืมคืนดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายในที่สุดพวกเขาก็ได้รับชัยชนะทว่าลัวซินกลับหมดแรงและเสียชีวิตและตายอย่างมีเกียรติอยู่ในสนามรบนักแสดงที่แสดงเป็นแม่ทัพลัวซินในซีรีส์เรื่องนี้คืออี้เฉินเหยียนนักแสดงหนุ่มที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากกล้องซูมฉากตัวละครพูดความในใจคลอไปด้วยเพลงประกอบซีรีส์ภาพเต็มไปด้วยพลังโน้มน้าวทำให้ผู้ชมน้ำตาไหลออกมา โดยไม่รู้ตัวอารมณ์ของอย่างอันอวีเองก็เปลี่ยนแปลงไปสีหน้าเขาดูตื่นตระหนกแววตาเป็นประกายคล้ายมีหยดน้ำตาคลอผู้ชายคนนี้เขา ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนฉันอยากเจอเขาสิ้นเสียงของหยางอันอวีวินาทีต่อมาก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นอี้เฉินเหยียนเดินตามหลังลี่เย่ผู้จัดการมาปรากฏตัวที่หน้าห้องผู้ป่วยหยางอันอวีหันไปตามเสียงเขากวาดตามองผ่านลี่เย่ไปหยุดอยู่ที่อี้เฉินเหยียนเขารีตาลงริมฝีปากสั่นอย่างแรงยามที่เอ่ยถามออกไปด้วยความมึนงงท่านแม่ทัพท่านจริงๆเหรอแม้เสียงที่เอ่ยถามจะแผ่วเบาแต่ในห้องเงียบๆกลับได้ยินอย่างชัดเจน ทั้งกัวกับลี่เย่ดูตกตะลึงไปวูบหนึ่งก่อนจะหันมองอี้เฉินเหยียนอย่างพร้อมเพรียงอี้เฉินเหยียนขมวดคิ้ว หยางอันอวี นายยังไม่หายอีกเหรอประโยคเย็นชาฟังหารแห่งหานดึงหยางอันอวีให้กลับมาสู่ความเป็นจริงเฉินเหยียนซีเย่ที่ยืนอยู่ข้างๆเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยพอใจทั้งกัวยิ้มเผื่อนก่อนรีบพูดอธิบายคุณชายเพิ่งดูเรื่องแรงศรัทธานะครับคุณอี้น่าจะยังอินอยู่เดี๋ยวคงค่อยๆดีขึ้นข้าขอโทษครับหยางอันอวีเอ่ยออกไปอย่างกระอักกระอ่วนเขาก้มหัวลงพลางยกมือเช็ดน้ำตา เมื่อกี้สมองเขายังไม่ค่อยปลอดโปร่งก็เลยเหมือนจะทำเรื่องโง่ๆลงไปอี้เฉินเหยียนที่อยู่ตรงหน้าถึงแม้จะชื่อแซ่เดียวกันหน้าตาก็เหมือนกับแม่ทัพของเขาไม่มีผิด แต่เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ท่านแม่ทัพอีของตนอี้เฉินเหยียนชะงักไปเล็กน้อยความเย็นชาในแววตาก็เปลี่ยนไปเขาไม่ได้เจอหยางอันอวีมาประมาณ4 เดือนกว่าแล้วครั้งก่อนที่เจอฝ่ายนั้น ยังมีผมหยิกสีทองแต่คราวนี้กลับเป็นผมสั้นสีดำใบหน้าก็สะอาดสะอ้านดูไม่ขัดตาวันที่ออกจากโรงพยาบาลฉันจะมารับนายเองอี้เฉินเหยียนพูดแบบไม่ทุกข์ไม่ร้อน รับผมเหรอแววตาหยางอันอวีสับสนคุณเป็นเพื่อนผมเหรอครับอี้เฉินเหยียนชะงักกึกอีกครั้งลี่เย่เองก็ตกใจร้อนถึงทั้งกลัวต้องรีบเดินเข้ามากระซิบคุณชายครับคุณชายกับคุณอี้แต่งงานกันแล้วนะครับได้ยินแบบนั้นในหัวหยางอันอวีก็ระเบิดตุ้มเขามองใบหน้าเย็นชาของอี้เฉินเหยียนจากนั้นก็ก้มลงมองแหวนแต่งงานที่นิ้วนางข้างซ้ายของตัวเองนี่มันไม่ใช่ว่ากำลังล้อเขาเล่นใช่ไหมถึงแม้อี้เฉินเหยียนจะไม่ใช่ท่านแม่ทัพของตนแต่มีความเป็นไปได้มากว่าเป็นท่านแม่ทัพกลับชาติมาเกิดจริงอยู่เมื่อก่อนมีขุนนางชั้นสูงมากมาย ไฮที่เลี้ยงดูชายหนุ่มไว้ในประวัติศาสตร์เองก็มีภรรยาที่เป็นผู้ชายอะไรแบบนั้นแต่เขาเป็นคนที่ชอบหญิงสาวอ่อนหวานเพียบพร้อมด้วยคุณธรรม และก็เคยชินกับการเผชิญหน้ากับสีหน้าท่าทางแบบนี้ของอี้เฉินเหยียนในใจของเขานอกจากความเคารพนับถือก็มีแต่ความซาบซึ้งขอบคุณไม่ได้มีความรู้สึกอื่นใดอีกในตอนนั้นหัวของหยางอันอวีสับสนไปหมดสีหน้าก็ไม่ค่อยดีมากขึ้นเรื่อยๆคุณชายหยางดูไม่ค่อยสบายนะครับคนที่มองคนออกอย่างลี่เย่วตาของเขาเปลี่ยนไปเมื่อเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ให้หมอมาตรวจหน่อยดีไหมครับมัก ไม่ต้องครับหยางอันอวียิ้มพลางส่ายหน้าผมไม่เป็นไรแค่เหนื่อยนิดหน่อยนะครับ หลังจากบรรลุเป้าหมายของการเดินทางครั้งนี้แล้วสีเย่เห็นอี้เฉินเหยียนนิ่งเงียบก็นึกถึงว่าอีก2 วันข้างงอหน้าพวกเขายังมีเรื่องต้องทำอีก จึงส่งยิ้มอย่างเกรงใจให้คุณชายหยางพักผ่อนก่อนดีกว่านะครับ พวกเราไม่รบกวนแล้วครับหยางอันอวีพยักหน้าให้สีเย่แล้วหันมองถังกัวถังกัวนายไปส่งพวกเขาหน่อยสิหลังจากทั้งสามออกจากห้องของหยางอันอวีและวาลี่เย่ก็กวาดตามองตามทางเดินก่อนจะเอ่ยถามเสียงต่ำคุณชายหยางไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอครับคุณถังไม่ได้เจอกัน 2-3 เดือนสีเย่รู้สึกว่าหยางอันอวีในตอนนี้แตกต่างจากเมื่อก่อนหรือบางทีเวลาที่ได้รู้จักกันอาจจะน้อยเกินไปเขารู้แค่ภายนอกที่เห็นเป็นลูกผู้ดีมีเงินของหยางอันอวีเท่านั้นไม่เคยได้เข้าใจตัวตนจริงๆครับก่อนหน้านี้ตรวจร่างกายไปแล้วไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ถังกัวพูดอ้อมแอมแอบมองคือเฉินเหยียนที่ยืนเงียบอยู่ข้างๆเห็นแบบนั้นลี่เย่ก็เข้าใจ ไม่เป็นไรครับมีอะไรก็พูดมาตรงๆเถิดเขาพูดเสียงนุ่ม แต่ไม่รู้ว่าทำไมคุณชายถึงจำเรื่องเกี่ยวกับคุณอี้ไม่ได้เลย ถังถั่วพูดเสียงอ่อนแววตาของอี้เฉินเหยียนเป็นประกายอึมครึมแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมาแบบนั้นหรอกเหรือครับลี่เย่พยักหน้าราวกับกำลังคิดอะไรอยู่ผมเข้าใจแล้วกลางดึกอย่างอันอวีเหงื่อออกเต็มหน้าคิ้วขมวดแน่นก่อนจมลงสู่ฝันร้ายเสี่ยววี่อี้เฉินเหยียนตกตะลึงยามที่ประคองอย่างอันอวีที่เข้ามารับขมด หากแทนตนไว้ดาบแทงทะลุหน้าอกความเจ็บปวดมหาศาลพุ่ง เข้าจู่โจมอย่างอันอวีกระอักเลือดออกมา ท่านแม่ทัพข้าขอโทษด้วยข้าไม่สามารถปกป้องท่านได้แล้วอย่ากลัวไปเจ้าต้องไม่เป็นอะไรอี้เฉินเหยียนเอ่ยเสียงนุ่มพลางยื่นมือออกไปช่วยเช็ดเลือดที่มุมปากให้จากนั้นก็เคลื่อนย้ายลมปราณกล่าวสารบาดเจ็บของอย่างอันอวีทว่าอีกฝ่ายก็กระอักเลือดออกมาอีกครั้ง เขาบาดเจ็บหนักมากจริงๆเขารู้ว่าตัวเองคงเกินจะเยียวยาแล้ว หยางอันอวีจึงส่ายหน้าให้อี้เฉินเหยียนอย่างอ่อนแรงเจ้าต้องไม่เป็นอะไร อี้เฉินเหยียนร้องลั่นเขาไม่อยากยอมแพ้เวลาผ่านไปอย่างช้าๆอย่างอันอวีพยายามฝืนยิ้มแววตาที่มองอี้เฉินเหยียนราวกับรวบรวมความซาบซึ้งและขอบคุณตลอดชีวิตไว้ในนั้นท่านแม่ทัพข้าขอบคุณท่านจริงๆพ่อแม่ข้าองค์หยางอันอวีเสียชีวิตไปนานแล้ว เขาจำรูปร่างหน้าตาของพวกท่านไม่ได้เลยแม้แต่น้อยเขาเป็นเด็กกำพร้าใช้ชีวิต ในแต่ละวันที่ผ่านไปโดยการลักเล็กขโมยน้อยกินก็ไม่อิ่มเสื้อผ้าก็ใส่ไม่อุ่นอย่างอันวี่ในวัย8 ขวบถูกจับได้ตอนเข้าไปขโมยของในบ้านนายทุนหลี่ทำให้ถูกทุบตีจนคิดว่าตัวเองต้องตายแน่ทว่ากลับได้เจอกับ อี้เฉินเหยียนอี้เฉินเหยียนอายุมากกว่าอย่างอันอวี7 ปีฝ่ายนั้นเป็นคนพาเขาเข้าไปที่จวนแม่ทัพไม่เพียงแค่นั้นยังสอนให้เขาอ่านออกเขียนได้รู้หนังสือศิลปะการต่อสู้ก็เป็นคอนอลงมือถ่ายทอดด้วยตนเองไม่นานหลังจากนั้นอย่างอันอวีก็ได้ตำแหน่งเป็นองครักษ์ประจำตัวของท่านแม่ทัพทั้งยังได้ติดตามหมออี้เฉินเหยียนออกรบต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลรวงการสังหารกำจัดศัตรูอย่างอันอวีเข้าใจชัดเจนว่าท่านแม่ทัพคือผู้ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเขาท่านแม่ทัพที่จริงข้าแอบไปเจอแม่นางเฉินแล้ว นางสวยมากจริงๆถ้าท่านชนะก็รีบแต่งนางเข้าจวนเถิดอย่างอันอวีพูดติดๆชัดๆแต่ละคำพูดออกมาอย่างยากลำบากเลิกพูดได้แล้วอี้เฉินเหยียนสีหน้าเครียดขรึมกระชับอ้อมกอดอย่างอันอวีให้แน่นขึ้นพระพวกท่านต้องให้กำเนิดแม่ทัพน้อยลมหายใจอ่อนแรงลงเรื่อยๆภาพขององค์อี้เฉินเหยียนก็เริ่มเลือนรางแต่อย่างอันอวียังคงยิ้มเพราะงั้นท่านแม่ทัพท่านจะต้องมีชีวิตที่ดีหลังจากนั้นสิ่งที่อย่างอันอวีไม่รู้ก็คือ เมื่อเขาตายแล้วอี้เฉินเหยียนไม่ได้แต่งงานไปตลอดชีวิตแม่ทัพอี้รบทัพจับศึกจนอายุ60 ปีและสุดท้ายก็สิ้นใจ ในสนามรบตอนที่อย่างอันอวีสะดุ้งตื่นขึ้นมานั้นฟ้ายังไม่สว่างเขาเช็ดเหงื่อที่ออกมาเต็มหน้าผากจากนั้นก็พักหายใจอยู่ครู่หนึ่งแล้วถึงเข้าอินเทอร์เน็ตไปหาข้อมูลลับของอี้เฉินเหยียนอี้เฉินเหยียนเป็นศิลปินที่กำลังโด่งดังในสังกัดของช่างหวนมีเดียชายหนุ่มในวัย 28 เดบิวต์มาได้ 8 ปีแล้ว จากเริ่มแรกที่เป็นไอดอลพอประสบความสำเร็จก็เริ่มเปลี่ยนแนวช่วง 2-3 ปีที่โลดแล่นอยู่บนแผ่นฟิล์มอี้เฉินเหยียนมีภาพยนตร์ ระหกเรื่องที่ทำรายได้ติดอันดับบ็อกซ์ออฟฟิศและชื่อของเขาก็ถูกเอ่ยถึงในเทศกาลภาพยนตร์ใหญ่ๆอีกหลายครั้งได้รับรางวัลราชาแห่งวงการภาพยนตร์2สมัย ยังมีปีก่อนได้รับหน้าที่เป็นกรมการในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเป็นหนึ่งนักแสดงแถวหน้าที่มีความสามารถสมคำร่ำลืออย่างอันอวีค้นรูปสมัยเพิ่งเดบิวต์ใหม่ๆของอี้เฉินเหยียนไม่ผิดแน่เหมือนท่านแม่ทัพในตอนนั้นไม่มีผิดเขาจำข้อมูลวันเกิดของแม่ทัพของตนได้พอเอามาเทียบกับเดือนปีเกิดของอี้เฉินเหยียนในชาตินี้แล้ว ก็ถูกต้องอีกทั้งความสนใจงานอดิเรก และรสนิยมทุกอย่างก็เหมือน กัน2วันต่อมาอย่างอันอวีไม่เพียงแต่ดูเรื่องแรงศรัทธาที่อี้เฉินเหยียนแสดงนำจนจบเท่านั้นแต่ยังไปดูวาไรตี้โชว์และหนังเรื่องอื่นๆของเขาด้วยพอเอามารวมกับความรู้สึกวันที่ได้เจอกันเขาก็ยิ่งแน่ใจว่าราชาแห่งวงการภาพยนตร์คนนี้น่าจะเป็นท่านแม่ทัพกลับชาติมาเกิดไม่คิดเลยว่าท่านแม่ทัพที่ตนเคารพนับถือจะกลายมาเป็นนักแสดงอย่างอันอวีไม่ค่อยชอบใจแต่สมัยนี้แตกต่างจากสมัยนั้นเดี๋ยวนี้นักแสดงถือว่าอยู่ระดับสูงมาก และมีคนชื่นชมหลงไหลรายได้ก็สูงกว่าอาชีพทั่วไปหลายเท่า พอคิดได้แบบนี้คิ้วที่ขมวดแน่นของหยางอันอวีก็เริ่มคลายลง ไม่นานก็ถึงวันที่จะได้ออกจากโรงพยาบาลวันนี้ถังกัวไม่ได้ติดตามไปด้วยลี่เย่เป็นคนขับรถพาหยางอันอวีกับอี้เฉินเหยียนไปส่งที่บ้านของพวกเขาภายในรถอี้เฉินเหยียนที่นั่งอยู่เบาะหลังมักจะหลับตาอยู่เสมอทว่า ตอนนี้เขากลับแอบปริตามองอย่างหยางอันอวีที่นั่งอยู่ข้างๆเห็นแววตากับพฤติกรรมตอนนี้ของหยางอันอวีแล้วไม่เหมือนคนที่เสแสร้งแกล้งนิ่งถึงนี่ข้างว่าจำเขาไม่ได้เลยเหรออี้เฉินเหยียนหลับตาลงอีกครั้งหยางอันอวีเขาอนข้างว้าวุ่นนั่งไม่ติดที่แตกต่างกับอี้เฉินเหยียนที่ดูเกียจคร้านโดยสิ้นเชิงในฐานะที่เป็นองครักษ์ในสมัยโบราณนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้นั่งรถถึงแม้ภายนอกจะไม่ได้แสดงออกชัดเจนแต่ในใจทั้งกระวนกระวายและตื่นเต้น อีกทั้งเขานึกถึงความสัมพันธ์ของตนกับอี้เฉินเหยียนในตอนนี้แล้วก็อดตัวสั่นขึ้นมาไม่ได้ แต่อันอวีก้มหน้าเหลือบมองแหวนแต่งงานที่นิ้วของตัวเอง จากนั้นก็หันมองที่มือของอี้เฉินเหยียนครั้งก่อนที่โรงพยาบาลเขาไม่ได้สังเกตแต่ครั้งนี้อย่างอันอวีเห็นชัดเจนปลายนิ้วขาวเรียวของอี้เฉินเหยียนเห็นข้อนิ้วชัดเจนแต่บนนั้นกลับว่างเปล่าไม่มีร่องรอยของแหวนเลยสักนิดอย่างอันอวีนึกถึงข้อมูลที่ค้นเจอก่อนหน้านี้โลกภายนอกไม่รู้ว่าอี้เฉินเหยียนแต่งงานแล้วต่อหน้าผู้คนอี้เฉินเหยียนเป็นดาราดังที่รู้รักษาเอาตัวรอดแม้แต่ข่าวซุบซิบนินทาก็น้อยมากครับคุณอี้เราแต่งงานกันแล้วจริงๆเหรอครับไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆอย่างอันอวีก็โพล่งถามออกมาอี้เฉินเหยียนที่พักผ่อนอะ ยู่ลืมตาขึ้นทันทีเขากวาดมองแหวนที่นิ้วของหยางอันอวีจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นสบกับแววตากระวนกระวายของหยางอันอวี ครึ่งปีแล้วอี้เฉินเหยียนตอบเสียงเบา เมื่อเขาตายแล้วอี้เฉินเหยียนไม่